อี๊ฟพุทธธิดา ลูกสาวอาต้อยเศรษฐา ชี้แจงด่วน หลังมีผู้เข้าร่วมงานศพคุณพ่อ เนื่องจากมีคนในวงการบันเทิง และเหล่าคนใกล้ชิด รวมถึงแฟนๆ เดินทางไปร่วมงานศพที่วัดเทพศิรินทร์เพื่อแสดงความอาลัยถึงศิลปินแห่งชาติอาต้อยเศรษฐาศิระฉายาอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ทราบข่าวเศร้าแก่วงการบันเทิง ซึ่งล่าสุดทางด้านอี๊ฟพุทธธิดาได้ออกมาชี้แจงผ่าน IG ส่วนตัว โดยได้ระบุว่าขอความร่วมมือแขกทุกท่านโปรดปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ดังนี้ 1. เจ้าภาพ แขกเจ้าภาพ และแขกผู้ใหญ่ โปรดตรวจ ATK หรือแสดงผลตรวจก่อนเข้าไปในศาลาทุกท่าน ผู้ติดตามโปรดนั่งในเต็นท์ด้านนอกเพื่อเว้นระยะห่างตามมาตรการ 2. โปรดวัดอุณหภูมิ และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตามจุดที่จัดไว้ให้ก่อนเข้าบริเวณงาน 3. ขอความร่วมมือทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในบริเวณงาน ทั้งในศาลาและในเต็นท์ 4. Snack Box แจกให้นำกลับงดรับประทานในพื้นที่บริเวณงานโดยเด็ดขาด ผลตรวจก่อนหน้าวันที่มางานอนุโลมให้ใช้ผล 1 วันล่วงหน้าเท่านั้น และต้องมีรูปผลตรวจระบุชื่อและวันที่ชัดเจน ขอความร่วมมือเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง และแขกทุกท่านที่มาร่วมงาน ด้วยความห่วงใยจากครอบครัวและเจ้าภาพ กราบขอบพระคุณที่ท่านสละเวลามาเพื่อร่วมไว้อาลัยคุณพ่อเศรษฐาศิระฉายา ขอให้ทุกท่านปลอดภัยและเดินทางโดยสวัสดิภาพ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ